สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูนี่กันเลย เป็นข้าวนะจ๊ะ เป็นข้าวที่ น้องเพียวเพิ่งกวาดนะทุกคนอ่ะนี่ก็มีทวดมานอนเฝ้าไก่ นะคะ ข้างบนน่ะก็เป็นบ้านคนตรงนี้นะบรรยากาศดีมากเลย อืม ตอนนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะทุกคน แล้วก็อุ้ย แล้วก็จะมีเป็นข้างในนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตบักสีดากันนะทุกคน หรือว่ามันชื่ออะไรนะฝรั่งหรือบักสีดาวะ ไม่รู้ว่าเราจะมาอัปเดตนะคะ คือเนื่องจากว่าถุงนางมีความแตกออกแล้วนะ แม่ แม่ ถุงบักอันนี้แตกกินได้ปะ นี่นะคะทุกคนเราก็เอามาชิมกัน อุ้ย หลุดออกมาทั้งหงาเลยทุกคน โอ้โห หลุดออกมาทั้งหงาเลยทำยังไงดีบัดนี้ ไม่เป็นไรทุกคนเรา เออ มีวิธีทุกคน เออ โอ้ย เออ โอ้ ให้มาดู มันคือบักหยังก่อนแม่
บักคืออะ
บักซีดาคล้ายๆบักฝรั่งบ่
เขียวก็นี่บักฝรั่งที่เอิ้นว่าบักพริกอาหรือบักฝรั่ง
มันเป็นอย่างเดียวกันบ่
นี่ครับบักสม
เออเฮาสิเอาหลายๆลูกเอาไปกินอันนี้มันหน่อยอยู่เอ้ยอย่าพูดคำหยาบในช่องฉันนะ แต่ทุกคนอันนี้มันก็ยังน้อยอยู่นะ อัน อันนี้ก็ยังน้อยมันมาแพ็คคู่เลยทุกคนอันน้อยๆ มันน้อยเกินไป อ่ะอันนี้นะคะแมงนี่ก็เน่านะทุกคนเออเน่า ฮะ อยู่ไหน ข้างหลังพูน เออข้างหลัง มาเลย พี่เอามาซอยเก็บนะมันมันสูงคักเด้ โอเคทุกคนเราจะเก็บตรงอันนั้นกันนะคะทุกคน
ค่ะ
คือมันจะคือ
เออ
กว่ามันจะโดดได้นะโดดเพี้ยปีนขึ้นไปก็ได้
ตาย เออเออเออ
มดดำมันบ่กัดดอก
บ่กัดมันแค่ไม่หยอกคนเออ
เออนะคะพี่เพียวได้ขึ้นไปแล้ว
อยู่ไสอยู่ไส
นี่แม่
เนี่ย
อืม โอเคค่ะ พี่เพียวนะคะ ได้ขึ้นไปเอาแล้ว ตอนนี้นะคะก็รอแค่พี่เพียวเอาลงมานะคะ
ที่ไผอ่ะ เนี่ย
เออ รู้นั่นแหละ
ได้ล่ะ แม่นเป็นได้เลยมันก็ห่วง โอ้ยเงียนเบิดแล้วตัวนี้ เงียนใส่ไว้ให้กัน ถ้าลูกมันมากิน ในอ่อนคือยังอันนี้หาหน่วยมันแก่สุกแล้วสิก็สิ
นี่แม่คู่นี่แม่ แม่เอาเบิ่งคู่นี่
ท่าน ท่านได้สู
พี่พี่
อันใดสุกแม่เด็ดให้แน่ สิเอาไปกินกับกะปิ
ลงมานี่มันสิต่อยให้
นี่ได้ไหม
อันทั้งหัวนี่ล่ะ
เอาไหมบ่
อันคู่ทั้งหัวสุกไป ไม่
บ่
นั่น
น้อย
ท่านได้สูเตี้ย
เออ เนี่ยอันนี้สุกไป เออ
เมื่อสิเอาไม้ต่อยให้
โอ้ย
ยกลงแล้ว
ย่ามันลงแล้ว
หื อืมนั่นล่ะ
สุกบ่
เบิ่งนี่หน่วยหนึ่ง
เด็ดที่ได้ได้เบิดเลย
นี่หน่วยหนึ่งเบิ่งแล้วออกแล้วค่อยเนี่ย
ย่ามันคือว่าได้
โอเคเราก็จะเอา
อืม
เราก็จะเด็ดออก
เอ็นห้อง
ก็จะได้เป็นลูกอันนี้มานะทุกคน
เหยียบกล้องแล้วทำได้สุดเลย อย่ามากมัวเลยเด้อตั้งคือ เออพ่อ
อย่าบ่มาหมอดอกอันนี้นี่เด้ อ้าว
จุ่มนั้นมาหาลักนี่แล้วเอาอันนี้ไป
เบิดแล้วบ่สมมุติมาลักเบิดแล้วบ่
อืม
ผู้ใดมาลัก
เขาบอกกันหมู่บอก
กด
โอ้ยมันคือเปียก
มันอยู่ในถุงกับเปียกตัวมันเขาใส่น้ำหน่วยน่ะ
อ๋อ อ๋อเออ
บอกที่ถุงมันออกเลย
บักพร้าวมีหน่อย
มันกินเปียกได้เลยบ่หรือว่าต้องฝานออก
มันมาลักหัวบักข้าวเขาถุง
ลักแท้
มันลักหัวบักข้าวโอ้ย
ไอ้คนรักมันก็รักนะทุกคนเนาะ
โดน
มันสิมันชุ่มโลนบ่มันมาลัก
เออ
นี่
มาลักเก็บเอาแล้ว
มีน้ำบ่อะ
มันปีนได้บ่
โอ้มีน้ำมาละ มันเน่าแล้วนั่นน่ะ ทิ่มซะมันเน่าแล้ว
มีอยู่อันนี้มีน้ำอยู่
เออเอาไว้
จักน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเอาไปจิ้มกะปิกันนะทุกคน ไปพี่
เด็ดเลยหนูชั่วเอาของมัน
มันกินกินได้ปะ
ได้มันก็ได้ที่กัน
ผมปะ
จักแล้วฟันเบิ่ง
สามอันจ้า
หุ่นห้างเลย
มันสิมีนกปะเดี๋ยวเรามาดูหางนก สิเบิ้งลูกนกไหมว้า
โอ้ยไปเบิดแล้ว หมู่บ้านก่อนนี่ฮ้องแตกโคบๆอยู่ มันบินได้เบิดแล้ว
ไป ไปจิ้มกะปิเถอะ พี่จะซื้อหน่อยๆนะ
จ้า มาหยิถือ เรียกจักหน้าที่นี่
ถ้าโหลดมันโหลดเดี๋ยว
เรียกเรียก
เดี๋ยวเราจะพาไป ห้วย แล้วเราจะพาไปเจ๊งกะปิกันนะ
เจ็ดนาที ที่ไม่สำคัญ
ตายมากพี่ถ้าเห็นหน้าคน
เราจะไปแดก
หยุดพูดคำหยาบ
เราจะไปกิน
เราจะไปกิน
หมากขี้ดา
หมากสีดาจิ้มกะปิ
ทุกคนเลยห้ามว่าคำว่าแดก
เดี๋ยวบอกแล้ว งั้นเราก็จะแดกมันออกมาอย่างนี้ มาเนี่ย ไปพ่อใหญ่ เจ้าน้ำเลยพ่อใหญ่
โอ้มา ไม่ไฟอันนี้ตัวนี้
เราจะไปแล้ว <laughs> มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือบักซีดานะทุกคนตอนนี้ก็จะมีข้าวกันอีกแล้วจ้า ช่วงนี้คือ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
หน้าแรง
พริกข้าว บ่อยมากนะทุกคน ไป
เออ เออ เออ
เดี๋ยวเราจะมา เก็บเลยนะจ๊ะ สามอัน เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกันก่อนนะทุกคน วิธีล้างของเราจะประหลาดนิดนึงก็คือ มาแสเลยนะทุกคน เราจะเอามาแสกับน้ำเลยนะ ไป เอาบักสีดาใส่นะทุกคนเอาบักสีดาใส่หม้อ บักสีดาใส่หม้อไว้
ไม่ใช่เรียกว่ามะขีดาเขาเรียกว่า
มุด เราเอาหมักสีดานะคะทุกคน
มามุด
ใส่ไว้อย่างนี้ เราก็
ว่ามันเป็น
โอ๊ยหมดใจ
จริง ลืมแต่มาวันที่น้องลกเขา
ได้หมดแล้วทุกคน
ผู้ถ่ายตนเป็นที่ความเป็นเรา
เราใส่น้ำลงไปเลยค่ะทุกคน เราใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปแล้วก็สาดน้ำใส่ขาเรานะคะคัน ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไว้นะแบบสีดาเพราะมันจะสิบนาทีแล้วบ๊ายบายมันจะนานเกิน